สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้วนะคะ มาดูบรรยากาศกันค่ะ ชวนมาดูบรรยากาศที่จังหวัดน่านนะคะ ที่จังหวัดน่าน อำเภอเชียงกลาง จังหวัดน่าน ที่เห็นอยู่ตรงนี้ก็คือพืช ใบยาสูบนะคะ เป็นพืชเศรษฐกิจนะคะ ของอำตำบลพระพุทธบาท อำเภอตำบลพระพุทธบาทนะคะ ตำบลพระพุทธบาทเชียงคานนะคะ รวมทั้งตำบลเนี่ย เงินจะสะพัดเข้ามานะคะ ในช่วงเดือนปลายเดือนปลายเดือนนะคะ เริ่มต้นตั้งแต่วันที่วันวันที่หนึ่งที่สองแหละนะ วันที่หนึ่งที่สองเดือน เดือนมกราของทุกปีนะคะ จนจะไปจบทุกอย่างที่เดือนมีนาของทุกปีเหมือนกันนะคะ ก็คือจะทำแบบนี้แหละค่ะ เศรษฐกิจ ของอำเภอเชียงกลางจะเป็นแบบนี้นะคะ นี่ใครไม่รู้ตักสวยมากเลย แต่ออไม่สวยนะ เอาเป็นตะปุ่มตะป่อม <laughs> นะ ใครไม่รู้ตักสวยอะนะเห็นไหมตักหน้าเรียบนะคะ คือถ้าปีไหนนะคะ ถ้าถ้าราคายาดีนะคะ ราคายาดีก็ประมาณร้อยเจ็ดสิบร้อยแปดสิบเนี่ย ตอนเนี้ยร้อยแปดสิบบาทนะคะร้อยแปดสิบร้อยเก้าสิบเพราะว่าถ้าช่วงไหนนะคะ ถ้าช่วงไหนฝนตกมาระหว่างกลางเดือนกุมภากุมภาพันธ์นะคะ ก็จะมี ก็จะมีแบบ เออราคายาที่มันกำลังดีใช่ไหม แล้วมันก็จะ drop ลงมาเลยอะราคายาอย่างสมมุติว่าราคาปีนี้นะคะ ราคาปีนี้นะ ถ้าฝนไม่ตกนะ ก่อนหน้านั้นตั้งแต่เดือนมกรามาถึงเดือนกุมภาอย่างเงี้ย ปลายปลายเดือนกุมภาฝนไม่ตกนะ ราคายาก็จะอยู่ในระดับที่ไต่ขึ้นไปเรื่อยๆ เหมือน เหมือนกราฟอะกราฟมันขึ้นไปเรื่อยๆใช่ไหม แต่ทันทีทันใดที่ฝนตกลงมา ราคายาก็จะ drop ลงเลยนะคะ จะ drop ลงเลย เพื่อนๆเห็นควันไฟที่อยู่นู่นไหมป่านู่นน่ะเนี่ย ก็ยังเผากันอยู่อ่ะ ไม่ยอมดับกันนะ นี่แหละทำให้ค่าฝุ่น พี เอ็ม สองจุดสองจุดห้า เนี่ย เนี่ย ทุกเช้าต้องตื่นมาตอนตีสามตีสี่เพื่อที่จะมาตากยาเนี่ย นะ ตากยานะคะ ก็ตีตีสามอ่ะเอาตีสามนะคะ ถ้าใครขยันหน่อยก็ประมาณตีสองอะเนี่ยเอาตากอะนะ ถ้าใครขยันนะคะ ก็ประมาณตีสองนะคะ แต่ส่วนมากเขาจะตากตอนตีสามนั่นแหละ ตีสามเสร็จใช่ไหม ตากเสร็จก็ประมาณ ถ้าเจ้าไหนไม่เยอะนะ สักประมาณสองลำรถน่ะ ก็คือขนมานะ ขนขนมาจากดอนนะ ประมาณสองรถสองรถกระบะสองรถกระบะนะ เราก็จะตากกันเสร็จไปประมาณ ตีตีตีสามอ่ะ ตีตีสองตีสามตีสี่อ่าสามสี่ห้าหก ก็ไล่ๆเนี่ยประมาณหกชั่วโมงอ่ะประมาณสามชั่วโมงนะตีสามถึงหกโมงนะก็ประมาณสามชั่วโมงก็จะเสร็จแล้วนะคะบางคนถ้าตากเร็วนะอย่างออ่ะอก็ประมาณอืมโดยประมาณนะถ้าถ้าแต่ละเจ้านะถ้าเอาตากนะถ้ามีคนขนยาให้นะ แปดสิบไม่ต่ำกว่าเช้าหนึ่งอ่ะ นะ แต่สิบแต่ถ้าขนเองเนี่ยขนยาเองเนี่ยมันเหนื่อย เพราะว่า เราต้องขนยาจากตรงโน้นมามุมโน้นอะ มุมโน้นไหม นะ ขนยาดึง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 มาตากมาเรื่อยๆอันเนี้ยฝีมือเอาตากอันเนี้ย เห็นไหม ฝีมือเอาตาก แถวเนี้ยทางแถวอะ ทางแถวเลยนะฝีมือเอาตากนะ เนี่ย ก็ประมาณเจ็ดสิบแปดสิบเงี้ยไม่ต่ำนะไม่ต่ำกว่านะ ก็คือต้อง อย่างถ้าเขามากันเป็นผัวเมียอย่างเงี้ยเขาก็จะตากกันแบบ ช่วยกันอะคนหนึ่งขนให้คนหนึ่งตากเงี้ย แต่เราเราก็ตากคนเดียวดึงไปด้วยขนไปด้วยนะคะ เห็นนกไหม เนี่ยประมาณนี้แหละ เช้าเช้ามาก็ตื่นประมาณตีสามเกือบทุกคืนอะเพราะว่าถ้าถ้าแถวนี้เขาไม่ทำใช่ไหมก็มีเจ้าเราเรารับจ้างอะจะเหนื่อยกว่าเพื่อนเพราะว่าเราต้องตื่นตอนประมาณตีสองตีสามแต่ว่าเมื่อวานเนี่ยเอาไม่ไหวจริงๆนะก็เลยไม่มีคลิปให้ดูนะคะไม่มีคลิปให้ดูนะคะ แต่วันนี้พามาดูบรรยากาศจริงๆของจริงเลยว่าที่น่านเขาทำกันอย่างนี้นะเขามาตากยากันอย่างนี้นะเนี่ย เห็นไหม คือ จริงๆแล้วอยากไปตามหลวงตานะหลวงตาบุญบุญชื่นปัญญาวุโธอะนะแต่ติดที่แม่เอาไม่สบายนะแม่เอาไม่สบายและอีกอย่างช่วงนี้แถวแถวบ้านน่ะแถวแถวบ้านน่ะเขามีอ่า มีงานให้ทำว่างั้นเถอะอ่าถ้าตามหลวงตาบางทีเราแบบต้องมีค่าใช้จ่ายนั่นค่าน้ำมันนะคะค่าน้ำมันนะคะค่านู่นค่านี่นะค่ากินค่าอยู่ค่ากินค่าอยู่อ่ะไม่เท่าไหร่นะเพราะว่าอ่าพึ่งบารมีหลวงตาบุญชื่นปัญญาวุโธนะคะเพราะว่าหลวงตาท่านน่ะจะออกบิณฑบาตตอนเช้านะคะบิณฑบาตตอนเช้าเราก็จะได้กิน อ่า กินข้าวก้นบาตรจากหลวงตานะคะจริงๆมันก็ไม่หมดหรอกเราก็แบ่งๆไปนะคะเช้ามานะคะ ก็อย่างนี้แหละนะจะเดี๋ยวอีกคลิปต่อไปออาจจะเอามาเล่าเรื่อง ที่บอกว่า ในหนึ่งวันน่ะที่ติดตามหลวงตาบุญชื่นปัญญาวุฒโธ เรา จะต้องทำอะไรบ้างนะ คลิปต่อไปนะคะเดี๋ยวออจะมาเล่าให้ฟังว่า เช้าขึ้นมาต้องทำอะไรตื่นตั้งแต่กี่โมงนะคะตื่นตั้งแต่กี่โมงแล้วไป ทำอะไรบ้างนะ เดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังแต่ไม่เคยมีใครได้เล่า ชีวิตที่ติดตามหลวงตาบุญชื่นอะวันๆทำอะไรบ้างนะ เดี๋ยวคลิปต่อไปเดี๋ยวออนจะมาเล่าให้ฟังนะคะคลิปนี้อาจจะยาวเลย นะคะเพราะตอนนี้ก็ผ่านไปเกือบเจ็ดนาทีแล้วเนาะ ยังไงสำหรับคลิปนี้นะคะ ฝากเพื่อนๆนะคะที่เข้ามาติดตามออใหม่นะคะ กดไลค์นะคะกดแชร์นะคะกด ซับสไครบ์ นะคะ เพื่อแจ้งเตือนนะคะ กด ซับสไครบ์ และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะคะเพื่อแจ้งเตือนนะคะทุกคลิป นะคะเวลาออนลงคลิปแล้วนะคะแต่วันเนี้ย ออนไม่ได้ลงเพราะว่า ตอนเช้าเนี่ยเมื่อคืนออนเป็นไข้นะเจ็บคอเป็นไข้นะเพราะว่าตากยา ตากยาทุกเช้าเลยนะ ทุกเช้าเลยนะแทบจะไม่ได้พักอ่ะ มันก็เลยทำให้ร่างกายอ่อนเพลียและทำให้มันร่างกายมันประท้วงอะค่ะ ร่างกายจะประท้วงโดยการเจ็บคอนะเพราะอากาศที่นี่มันก็ไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่นะคะถ้าใครอยากมาเที่ยวจังหวัดน่านให้มาช่วงฤดูฝนอย่ามาช่วงนี้ เพราะเจอ พี เอ็ม แน่ นะคะ พี เอ็ม สองจุดห้า แน่นอนฝุ่นนะคะฝุ่นนะคะยังไงก็อยากให้ฝนตกแต่ว่าคิดไปคิดมาก็สงสารพี่น้องนะคะ พี่น้องนะคะพี่น้องญาติพี่น้องนะคะที่เขาตากยาอยู่นะคะเขาก็ไม่อยากให้ฝนตกเพราะถ้าฝนตกแล้วราคายาก็จะตกต่ำลงนะคะ ยังไง คลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ